เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดอกบัวจากลวดกำมะหยี่กันนะคะ ก็สีนะคะที่ใช้ก็ เลือกสีตามสีที่เราต้องการได้เลยนะคะ วันนี้จะทำดอกบัวสีชมพูนะคะ กลีบสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวก้านใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวเกสรบัวก็จะใช้สีเหลืองนะคะ ตัวเกสรเนี่ยนะคะมันก็จะมีเกสรเล็กด้วยนะคะ ก็ใช้สีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะ ตอนติดนะคะเราจะใช้ปืนกาวนะคะ ปืนกาวแบบนี้ก็ต้องเตรียมไส้ปืนกาวไว้ให้พร้อมนะคะ อุปกรณ์อื่นก็จะมีนะคะ คีมตัดลวดนะคะ นี้ คีมหนีบนะคะเอาไว้จัดแต่ง อันนี้ก็จะเป็น กาวลาเทกนะคะ แบบหลอดบีบง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนะคะฟอลาเทปสีเขียวเข้มให้เข้ากับสีกลีบ เออขออภัยเข้ากับสีใบ แล้วก็กรรไกรนะคะ ใช้ประมาณนี้เนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อืม ก่อนอื่นเราทำกลีบก่อนนะคะ วิธีการทำกลีบนะคะ มันจะใช้ ต่อหนึ่งดอกเนี่ย ใช้กลีบเล็กหกกลีบ กลีบใหญ่หกกลีบนะคะ กลีบเล็กนะคะ เราก็จะใช้ นะคะลวดกำมะหยี่ พับสามทบนะคะ แบบนี้ให้เท่าๆกันนะคะ แยกไว้กองหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ นะคะ แบบแบ่งครึ่งพอดี ตัวนี้จะเป็นแกนกลีบนะคะ เราเอา นะคะ อันที่เป็นหนึ่งในสามของเส้นเนี่ยมาสองอัน พับครึ่ง นะคะ พับครึ่งเลย พับครึ่งแล้วก็ ซ้อนกันนะใน ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ตัวที่นะคะแบ่งมาจากเส้นใหญ่แบ่งครึ่งมาตัวนี้นะคะ เนี่ยสอดเข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็บิด สองรอบนะคะ ไขว้ลงมา ไม่ไปแหลมนิดนึงนะคะ แล้วก็เอา ฝั่งหนึ่งนะคะเป็นตัวมัด นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มัดเสริม เราก็จะได้กลีบนะคะกลีบเล็กของดอกบัว นะคะ จัดแต่งให้เป็น แพรนะคะ ทำแบบนี้ หกกลีบนะคะ ค่ะเมื่อเราได้กลีบเล็กครบ หกกลีบแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำ กลีบใหญ่กันนะคะกลีบใหญ่นะคะก็จะใช้นะคะ เส้นลวดนะคะแบ่งครึ่ง ต่อหนึ่งกลีบจะใช้สามอันด้วยกันนะคะ วิธีการนะคะเรา เส้นยาวหนึ่งเส้น แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็เอากลีบที่เป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ สามอันนะคะ มาพับแบ่งครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ใส่ซ้อนกันนะคะใช้สาม เส้นเลยแล้วก็ใช้เส้นยาวคล้องตรงกลางนะคะขึ้นไป แล้วก็บิด แล้วก็ทีนี้เราจัดกลีบลงมานะคะ ให้เสมอกันนะคะ เรียงกลีบให้ดีนะคะ แล้วก็ มัดค่ะ ใช้เส้นด้านหนึ่งมัดนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นก้านไว้เหลือไว้แบบนี้นะคะทำแบบนี้อีกหกกลีบนะคะ ค่ะหลังจากเราได้กลีบแล้วนะคะครบแล้วเราก็มาทำตัวเกสรกันนะคะ ก็เอาลวดสีเหลืองนะคะมาม้วน แล้วก็อย่าลืมติดตัวกาวไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะ หลุด ม้วนให้กลมนะคะ จนหมดอันเราก็ติดนะคะตัว กาวร้อนไว้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวเกสรกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัว เกสรพวกนี้นะคะติด ติดไปนะคะติดรอบๆนะคะให้มันเป็นเหมือนเกสรดอกบัวจริงๆนะคะ หลังจากติดเกสรจนทั่วแล้วนะคะเราก็มาติดกลีบชั้นในกันค่ะ กลีบเล็กนะคะ ติดให้รอบนะคะ หลังจากติดกลีบเล็กแล้วนะคะเราก็มาติดกลีบใหญ่นะคะโดยงอตัวกลีบ ขึ้นมานะคะ ติดสับหว่างนะคะระหว่าง กลีบเล็กนะคะ จนครบรอบนะคะ ค่ะเมื่อเราติดกลีบเล็กกลีบใหญ่เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอานะคะก้านสำเร็จมานะคะ ค่ะเราเอาก้านสำเร็จนะคะ มาเสียบไว้ตรงกลางนะคะก่อนเสียบก็ หยอดกาวร้อนไว้สักนิดนึงนะคะ จะได้ติดแน่น จากนั้นนะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวเข้มนะคะ โดยตอนเริ่มต้นก็ หยอดกาวร้อนเช่นเดียวกันนะคะให้ติดแน่นเนาะ แล้วก็พันค่ะพันรอบเลย ทำงานฝีมือแบบนี้ต้องต้องมีความอดทนกับ ความร้อนของตัวกาวร้อนหน่อยนะคะ มัน จะร้อนในช่วงแรกๆ หลังๆเราก็จะเริ่มชิน ก็พันแบบนี้นะคะไป จนหมดแต่ละเส้นแล้วก็ติดกาวต่อแต่ละเส้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมดัด กลีบดอกบัวนะคะ เข้าด้านในด้วยนะคะ เมื่อดัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นรูปดอกบัวที่สวยงามแบบนี้นะคะ